สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ช่อง Lady Joy จะพาไปซื้ออุปกรณ์กีฬากันที่ห้างโลตัสหลักสี่นะคะ อ่าเราจะไปกันที่ศูนย์ Decthlon นะคะเป็นศูนย์ที่จำหน่ายอุปกรณ์ฟิตเนสครบวงจรมีอุปกรณ์แคมปิ้งอุปกรณ์การเดินป่าแล้วก็มีเครื่องกีฬาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันสำหรับศูนย์ที่นี่นะคะโลตัสหลักสี่จะอยู่ที่ชั้นสองนะคะสำหรับสาขาของ Decthlon น่ะมีหลายที่มากเลยนะคะมีทั้งโลตัสบางนาบางใหญ่นะคะแฟชั่นไอแลนด์ ขึ้นมาชั้นสองเราเจอนี่นะคะเลยแวะก่อนเป็นร้านปันกันนะคะเป็นร้านของมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะเขาจะมีการรับบริจาคสิ่งของแล้วก็จะเอามาจำหน่ายที่หน้าร้านแบบนี้เพื่อเอาเงินไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสใครสนใจก็แวะมาช้อปปิ้งกันได้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านขายอุปกรณ์กีฬา Decthlon กันเลยนะคะ เข้ามาด้านหน้าก็จะเห็นในส่วนของการจัดโชว์สินค้านะคะตรงนี้เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งนะคะใครที่ชอบอ่าเดินป่านะคะชอบแคมปิ้งก็น่าจะชอบมุมนี้นะคะมีครบทุกอย่างนะคะทั้งชุดเดินป่าทั้งเต็นท์นะคะที่นอนฟูกต่างๆก็มีการจัดโชว์แบบนี้นะคะราคาก็ สองพันห้าร้อย บาทสำหรับเต็นท์รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆร้านนะคะตรงนี้ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะแล้วก็นี่คืออุปกรณ์เดินป่ามีกล้องส่องทางไกลนะคะมีมีดต่างๆที่ใช้ในการเดินป่ามีพวกไฟฉายนะคะพวกอุปกรณ์การใส่ของต่างๆนี่นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะตามที่เห็นเลยค่ะอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเห็นไหมคะ เป็นพวกกันน้ำได้ด้วยนะคะตรงนี้ แล้วก็ต้องแจ้งไว้นิดนึงนะคะว่าที่ Decathlon น่ะจะไม่มีถุงให้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณไม่ได้เตรียมถุงมาซื้อของก็ต้องซื้อถุงของทางห้างนะคะของทางร้านนี่นะคะมีนาฬิกานะคะ ก็รู้จักกันดียี่ห้อนี้ มีครบจริงๆนะคะครบทุกอย่างเลยสำหรับอุปกรณ์แคมปิ้งนะคะนี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะเก้าอี้นั่งแบบพับได้โต๊ะเต๊อะต่างๆมีครบเลยเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ แว่นตากันลมกันแดดนะคะอุปกรณ์แล้วก็มีอุปกรณ์ฟิตเนสอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเอ่อเสื่อโยคะนะคะพวกอุปกรณ์ลูกบาส เอ่อลูกวอลเลย์บอลอุปกรณ์เทนนิสอุปกรณ์เกี่ยวกับแบดมินตัน รองเท้าวิ่งเทรดนะคะรองเท้า วิ่งธรรมดารองเท้าเดินหรือว่า อุปกรณ์เกี่ยวกับการปีนเขาอะไรพวกนี้มีครบหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงส่วนนี้ก็ยังเป็นอุปกรณ์ของการออกแคมป์นะคะมีครบทุกอย่างจริงๆสำหรับที่นี่มาที่เดียวครบ ทุกสิ่งนะคะ นี่นะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับเต็นท์นี้ มีการ อ่า กางสินค้าตัวอย่างให้ดูนะคะ สเก็ตบอร์ดก็มีค่ะ ใครที่ชอบก็บอกว่าที่นี่มีครบจริงๆนะคะ นี่นะคะ ใครที่ชอบออกแคมป์ สำหรับยี่ห้อของสินค้าที่ขายอยู่ใน Decathlon อันนี้ก็ต้องมาดูกันเองนะคะ เพราะมีเยอะแยะหลากหลายมากมาย นี่คือถุงนอนนะคะ ก็มีทั้งที่กางตัวอย่างไว้ให้เราได้ดูขนาดได้ดูของจริงกันด้วยเห็นไหมคะ ราคาก็มีหลากหลายนะคะ แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งแตกต่างกันไปตามคุณภาพนะคะ ก็ ก็จะบอกให้ว่า เอ่อ อันนี้เหมาะกับการออกแคมป์แบบไหนยังไงนะคะ มีคำแนะนำติดไว้ให้เราได้อ่านกันด้วยนะคะ จับต้องได้นะคะ มาจับเนื้อดูได้ว่าโอเคหรือเปล่า นี่นะคะ ความหนาบางต่างๆใครสายแคมปิ้งนี่แนะนำที่นี่จริงๆนะคะ ของครบมากจริงๆ มีทุกอย่างนะคะ นี่เป็นราคาก็มีหลากหลายเรทราคานะคะ นี่นะคะ เป็นโมเดลตัวอย่างให้ดูว่ากางออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ มีหลายแบบมากให้เลือกกันราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะคะ หลักหลายหลายพันก็มีแล้วแต่คุณภาพของสินค้านะคะ ซึ่งเรทราคาตรงนี้เราก็ดูตามงบประมาณของเราได้เลยนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์การปีนเขา และที่นี่ก็ต้องชมอย่างหนึ่งว่าเขาจะจัดหมวดหมู่ไว้อย่างดีอะนะคะ ใครที่มาสนใจอะไรเราก็สามารถไปดูตามหมวดหมู่ที่เขาจัดไว้ให้ได้เลยนะคะ ก็เนี่ยนะคะ รองเท้าปีนเขาสวยมากนะคะ แต่ อ่า เราก็ไม่ใช่สายปีนเขานะคะ <chuckles> นี่นะคะ มีทั้ง แล้วก็สินค้าจะมีทั้งของผู้หญิง ของผู้ชาย แล้วก็มีสินค้าสำหรับเด็กด้วยนะคะ จะแยกกันไว้ชัดเจนเลย ฝั่งผู้หญิง ฝั่งผู้ชาย แล้วก็ประเภทของสินค้านะคะ อุปกรณ์กันฝน อุปกรณ์กันหนาวต่างๆ มีครบเลยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวขนเป็ดนะคะ ส่วนนี้จะเป็นกางเกงกันหนาวเสื้อกันหนาว ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการเดินป่าเห็นไหมคะ เขาจะแยกชัดเจนไว้ให้เลยนะคะ เราสามารถเดินดูได้เลยว่าเราต้องการอะไร อันนี้เป็นส่วนของการเดินป่า เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะ เป็นเดินป่าสำหรับผู้หญิงด้วยนะคะ เขาแยกไว้เลย ผู้หญิงอยู่ฝั่งหนึ่ง ผู้ชายอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะ รองเท้านะคะก็สวยน่ารักทีเดียว แล้วก็มีหลายราคาเหมือนที่บอกนะคะ ตามแต่เกรดของสินค้านะคะ ก็จะแบ่งให้ตามแต่การใช้งานด้วยว่าใช้งานแบบไหนอะไรนะคะ จะมีคำอธิบายไว้ให้นะคะ ให้เราได้อ่านว่า อ๋อ ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานประเภทไหนนะคะ ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะคะ รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็น อ่า เกี่ยวกับกีฬาว่ายน้ำนะคะ นี่จะแยกไว้เลย ว่ายน้ำผู้หญิง ว่ายน้ำเด็ก ว่ายน้ำผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะคะ อันนี้เป็นของสำหรับเด็ก นี่นะคะ เป็นพวกกีฬาชายหาดก็มีนะคะ อ่า อันนี้เป็นกีฬาดำน้ำ มีทั้ง อ่า ดำน้ำตื้น ดำน้ำลึกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่องสัตว์ขี่ม้าตกปลาเห็นไหมคะ มีครบจริงๆนะคะที่นี่มาที่เดียวจบครบทุกอย่างเลยค่ะสำหรับเรื่องของกีฬานะคะ แล้วนี่เป็นอุปกรณ์ฟิตเนสต่างๆนะคะ ดัมเบล เครื่องยกนะคะ เครื่องเล่นต่างๆ มีครบหมดเลยนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่นี่คุณสามารถจะลองได้นะคะ เพราะว่ามี อ่า ห้องลองเสื้อให้ด้วย นี่นะคะ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ฟิตเนสค่ะ แล้วก็นอกจากเราจะมาเดินดู อ่า มาซื้อของจากที่นี่แล้ว เราสามารถจะสั่งของแบบออนไลน์ได้ด้วยนะคะ อ่า มันจะมีโต๊ะที่ถ้าหากว่าเรามาเดินดูแล้วเราชอบอะไรนะคะ จะมีโต๊ะหนึ่งที่จะตั้งเอาไว้เลย ไว้ให้สั่งของแบบออนไลน์ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์โยคะเห็นไหมคะ ครบมากจริงๆ นี่นะคะ โต๊ะที่สั่งของออนไลน์จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงใกล้ๆอุปกรณ์โยคะตรงนี้ เราก็มาคลิกสั่งได้เลย ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ซื้อของนะคะ เขาจะจัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ ดัมเบลนะคะ มีหลายขนาด นี่นะคะ เป็นอุปกรณ์ฟิตเนส มีด้านในก็จะมีจักรยานนะคะ อ่า มีกีฬายิงธนู มีครบมาก ตรงนี้จะเป็นวิ่งเทรดนะคะ นี่นะคะ เป็นธนูปาเป้าเปตอง นี่มีครบจริงๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ อ่า สเก็ตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ ตอนที่มาครั้งแรกนี่แบบ โอ้โห ครบมาก อุปกรณ์กีฬาจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เกี่ยวกับจักรยาน เกี่ยวกับพวกมีล้อทั้งหลายนะคะ นี่จักรยานก็มีเยอะแยะหลากหลายรุ่นทีเดียวนะคะ ราคาก็มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครอยากจะดูอุปกรณ์กีฬาก็แวะมาดูกันที่นี่ได้นะคะ เดินดูกันเพลินทีเดียว แล้วก็ถ้าหากว่า อ่า ไม่อยากซื้อตรงนี้เราก็กลับไปซื้อออนไลน์ได้นะคะ เขาไปส่งแต่ว่ามาเดินดูของกันก่อนนะคะ นี่นะคะ จะบอกรายละเอียดบอกคุณสมบัติเอาไว้ว่าเหมาะกับใครยังไงนะคะ หมวกกันน็อกสำหรับจักรยานก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่ต้องขอชมอย่างหนึ่งว่า อ่า จะมีพนักงานคอยดูแลอยู่ทุกจุดนะคะ จริงๆแล้ว แต่ว่า อ่า เขาจะไม่มายุ่งกับเราเลยนะคะ เขาจะปล่อยให้เราเดินดูเต็มที่เลย ถ้าหากว่าเราต้องการความช่วยเหลือเราสงสัยอะไรเราสามารถเรียกพนักงานได้ตลอดนะคะ แต่ว่าถ้าโดยปกติเขาจะไม่มายุ่งกับเรา เขาจะปล่อยให้เราเดินดูของนะคะ จะไม่มีการมาเดินตาม เพราะว่านี่ไปมาสอง สองรอบแล้วก็ไม่เคยเจอการเดินตามของพนักงานนะคะ อันนี้ส่วนตัวเป็นคนชอบนะคะ ชอบเดินดูของเอง ไม่ชอบให้ใครเดินตาม เพราะฉะนั้นก็เลยจะชอบที่นี่มากนะคะ นี่นะคะ บาสเกตบอล ส่วนนี้น่าจะเป็น อ่า เสื้อผ้ากอล์ฟของเด็กนะคะ อันนี้เป็นแบดมินตัน อ๋อ แต่กี้เป็น เป็นเทน อ๋อ เป็นเทนนิสนะคะ ไม่ใช่กอล์ฟ <laughs> เราก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านกีฬาพวกนี้ โอเคค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น อ่า อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์กีฬาสำหรับเด็กนะคะ อันนี้แบ่งไว้ชัดเจนเลย ก็สำหรับเด็กก็สีสันน่ารักนะคะ แต่ที่นี่รู้สึกว่าจะของจะสีไม่ฉูดฉาดนะคะ จะแบบ เออ น่ารักๆนะคะ นี่นะคะ ให้ดูกันอีกทีนึงว่ามีการแบ่งล็อกกันชัดเจน จะเป็นเดิน จะเป็นวิ่งนะคะ ก็มีสำหรับเราวันนี้เรามาดูรองเท้าวิ่งนะคะ เพราะว่าเคยซื้อไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าใช้โอเคอยู่ ก็ว่าจะมาซื้อไปใช้อีกนะคะ ราคาก็มีหลายราคานะคะ ก็แล้วแต่ใครจะชอบยังไงนะคะ ก็ ลองมาดูกันได้นะคะ สำหรับศูนย์จัดจำหน่ายอุปกรณ์กีฬา Decthlon นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณคุณ หากว่าใครสนใจที่จะซื้ออุปกรณ์กีฬา เดี๋ยวตรงท้ายคลิปเราจะใส่ การสั่งซื้อทางออนไลน์ไว้ให้นะคะ ว่าสั่งซื้อยังไงนะคะ ตรงนี้จะเป็นการสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ ซึ่งถ้าหากคุณไม่มาเดินที่ศูนย์คุณสั่งทางออนไลน์ ทางเว็บของเขาก็ได้เลยเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรี หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง Lady Joy ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ